สวัสดี เจอกันอีกแล้วนะ ใน part ที่แล้ว เราพูดถึงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ทำไมเราต้องอยู่ด้วยกันน่ะ เพราะการอยู่รวมกัน จะทำให้เราแข็งแกร่ง จำได้ไหม ที่เคยบอกว่า คนหนึ่งคนทำได้ไม่กี่อย่าง คนหลายคนทำได้หลายอย่าง แต่ถ้าเราอยู่รวมกันมากๆอ่ะ เราจะทำได้ทุกอย่างไง แต่การอยู่รวมกันมากๆที่ว่าเนี่ย ใช้กฎระเบียบเดิมๆไม่ได้ บางคนก็ทำตาม บางคนก็ไม่ทำตาม และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าใครทำบ้าง เราส่องไม่ทั่วถึงไง เราก็เลยต้องมีเครื่องมือที่จะทำให้พวกเราอยู่รวมกันได้ นั่นก็คือการนินทา การนินทาเนี่ยมันคือวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนข้อมูล ถ้าทุกคนช่วยกันส่อง ช่วยกันดู แล้วเอามาบอกเล่า เราก็จะรู้ไงว่าใครทำตามกฎระเบียบบ้าง ใครไม่ทำตามบ้าง คนที่ไม่ทำตามก็จะถูกเอาไปนินทา คนที่ทำตามก็จะถูกเอาไปพูดถึง แต่การนินทามันก็มีข้อเสียนะ เราไม่รู้ว่าใครไม่ชอบใคร และใครที่เอาเรื่องใครมาเล่าเนี่ย มันเป็นความจริงหรือเปล่า นอกจากมันจะเป็นวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วเนี่ย การนินทามันยังวัดศีลธรรมระหว่างผู้พูดและผู้ถูกกล่าวถึงได้ด้วย เราจะรู้ได้ว่าใครเป็นคนดีคนไม่ดี อยู่ที่ว่าเขาพูดความจริงหรือเปล่า เมื่อการนินทามันช่วยได้ แต่เชื่อไม่ได้ เราก็เลยต้องมีความเชื่อ เป็นเครื่องมือที่ พวกเราเนี่ย ใช้กันมาจนถึงวันนี้ ความเชื่อเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ ขอแค่ทุกคนเชื่อเหมือนกัน ทำตามเหมือนกัน มันจะเป็นความจริงหรือไม่ก็ได้ มีใครเชื่อชีวิตหลังความตายไหม ถ้าเราตายไปแล้ว ทำดีได้ขึ้นสวรรค์ ทำชั่ว ต้องลงนรก เราจะทำอะไร เราก็จะคิดถึงข้อนี้ ถ้าเป็นเรื่องไม่ดี เราก็จะละอายใจ ไม่กล้าทำ ความเชื่อนี้มันก็ทำให้ พวกเราทุกคนเนี่ย ทำดีต่อกัน อย่าชี้รุ้งนะ เดี๋ยวนิ้วจะกุด อย่าแอบดูใครอาบน้ำนะ เดี๋ยวจะเป็นตากุ้งยิง เหล่านี้มันก็คือความเชื่อ วิธีการสร้างความเชื่อ ก็มีอยู่3วิธีนะ วิธีที่1ก็คือ สร้างขึ้นมาใหม่ เราคือ original ความเชื่อที่ถูกพัฒนามาเป็นศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี เป็นจุดเริ่มต้นของ อะไรก็แล้วแต่ มันก็คือการสร้างขึ้นมาใหม่ ถ้าเป็นสมัยนี้ ก็คงจะเป็นแอปต่างๆ ที่เราเชื่อว่า มันจะหาเพื่อนให้เราได้ มันจะช่วยให้เราหายเหงา มันจะช่วยให้เรารู้ ในสิ่งที่อยากรู้ และมันก็ช่วยขายของให้เราได้ด้วยไง นี่แหละ ความเชื่อคืออะไรก็ได้ ขอแค่ให้มีคนเชื่อ แบบที่2คือการเอาของคนอื่นเข้ามาใช้ เราหยิบของเขามา แล้วเราก็ใช้เลย ไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆ เปรียบไปก็จะเหมือนกับ เพื่อนบ้าน ความขัดแย้งภายใน สงครามภายใน มันทำให้พวกเขา ถูกทำลายรากลึกถึงจิตวิญญาณ เมื่อความสงบเกิดขึ้น ผู้นำของเขา ต้องรวมใจเข้าไว้ด้วยกัน เราจะใช้อะไรล่ะ เราต้องสร้างความเชื่อ อย่างเร่งด่วน ถ้าจะสร้างขึ้นมาใหม่ก็ไม่ทันเนาะ ก็เอาของเพื่อนบ้านเขามา เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ เอาวัฒนธรรมประเพณี ศิลปะ ชุดประจำชาติ เอามาบอกว่าเป็นของเรา ถ้าเปรียบก็เหมือนกับคนที่กำลังจะจมน้ำ มีอะไรให้คว้าได้ เขาก็คว้าขึ้นมา กับคนที่ไม่เหลืออะไร ไม่มีอะไรให้สูญเสีย ผู้นำของเขาใส่อะไรให้ เขาก็รับ พูดอะไร เขาก็เชื่อ เชื่อว่านี่คือของเรา เขาขโมยของเราไป การสร้างความเชื่อลักษณะนี้จะใช้ได้ผลกับคนที่ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว นี่คือแบบที่สอง ส่วนความเชื่อแบบที่สามก็คือ การหยิบของคนอื่นมา และปรับเปลี่ยนให้เป็นของเรา อย่างประเพณีสงกรานต์ของไทยที่เราสาดน้ำกันใช่ไหม แต่ประเทศอื่นเขาสาดสีนะ บางประเทศก็ปามะเขือเทศ ไม่รู้หรอกว่าใครเริ่ม แต่มันก็มีอะไรที่คล้ายกันใช่ไหม นี่แหละคือการหยิบมาปรับเปลี่ยนให้เป็นของเรา ถ้าให้ชัดกว่านี้ก็น่าจะเป็นจีน เกาหลี ญี่ปุ่น สามประเทศนี้วัฒนธรรมเขาจะคล้ายกัน ตามประวัติศาสตร์เราก็จะรู้กันว่า ญี่ปุ่นแตกออกมาจากจีน เกาหลีก็แตกออกมาจากจีน ภาษาเขียนภาษาพูด ของพวกเขาก็คล้ายกัน นี่คือการหยิบมาปรับเปลี่ยนให้เป็นของเรา หลายๆอย่างยังอยู่ดี แต่ก็มีอีกหลายอย่างที่กำลังเสื่อม อย่างเช่น ความเชื่อที่ผู้ใหญ่ใช้หลอกเด็ก วันนี้เราก็รู้แล้วว่ามันไม่จริง ความเชื่อหนึ่งที่มีมาแต่ยาวนาน ก็คือศาสนา เราเชื่อในศาสนา เชื่อในเทพเจ้า เพราะเราใช้มันเป็นคำตอบในสิ่งที่เรายังหาคำตอบไม่ได้ ในสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้ วันนี้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แล้ว ความขลังของมันก็เสื่อมลง เมื่อมีเทคโนโลยีให้พึ่งพา ศาสนาก็เสื่อมมนต์ คำนี้ได้ยินจากคุณนิ้วกลมนะครับ ความเชื่อใหม่เกิดขึ้นได้ทุกวันทุกเมื่อ ความเชื่อเก่าก็เสื่อมได้ทุกวัน ทุกเมื่อ แต่พอเรามีความเชื่อแล้ว มันจะช่วยให้พวกเราดำเนินชีวิตไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อเราอยู่ด้วยกันมากๆ เรามีความเชื่อเหมือนกันแล้ว เราอยู่กันอย่างปกติแล้ว ไม่มีความวุ่นวาย ไม่มีความขัดแย้ง เมื่อเราอยู่รวมกันได้ เราจะดูแลกันยังไง เราจะปกครองกันยังไง ติดตามต่อใน part ถัดไปนะ ก่อนจะลาจากกันไป ต้องพูดว่าไงเอ่ย สวัสดี